ก็เราก็จะมาเล่น Line Ranger นะครับ ตอนนี้ผมก็จะมา ตี PVP นะครับอ่า ก็ เจอกับ กอนซุดนะครับผม M เก้าสิบแปด นะครับ M เก้าสิบแปด ก็ อาจจะแพ้หรือเปล่าไม่ทราบ ผมพัดไปก่อน ก็ใช้เทปหมดแล้วนะครับ ก็ดูว่า ชนะหรือเปล่า เรียบร้อยแพ้ครับผม โอเคครับจบคลิป ตกเลยตกชั้นเลย